อยากเจอหรือยังครับ อยากเจอหรือยังครับ อยาก ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
อ่า
โอเค
อ่าพร้อมแล้ว
ถ้าอยากเจอต้องได้เจอขอเสียงปรบมือกันแล้วคุณเต้ยพงศกร คุณเต้ยพงศกรเล่นนาฬิกานนท์นะครับผม เป็นยังไง
โอ้โห
ดูทรงผมนี่ที่มาจากค่ายบางระจันหรือเปล่า
ใช่ครับเฮ้ยใกล้เคียงกันเลยนะ
พยายามพยายามทำเลียนแบบพยายามทำเลียนแบบเลย
โอ้โห
นะฮะโอ้โห
ครับ
เป็นยังไงฮะวันนี้ได้มาเจอดิแฟนตัวจริงเนี่ยคุณพาสุขจุดดีกว่า
ทำไมทำไมฮะ
เป็นไงเป็นไง จริงจริงมากทำไมเสียงสั่นเครืออย่างนี้ ตื่นเต้นใช่ไหมโอ้โห นี่มาแล้วฮะอ่าดีกว่า
ครับ
ครับคุยกันนิดนิดนึงเนาะ
ครับ
ครับ
แต่หลังจากจบราชานนท์ไปตอนนี้บางระจัน
ครับ
ถ่ายทำกี่เดือนได้ข่าวว่าถ่ายทำนานมาก
ปีหนึ่งเดือนครับ
เห็นไหม
ครับ
หนึ่งปีหนึ่งเดือนยิ่งกว่าหนังอีกนะ
ครับ
โอ้โห
เขาบอกว่าละครบางคนบอกว่าถ่ายสามสี่เดือนก็ได้ออกอากาศแล้วหนังเป็นปีอันนี้นานกว่าหนัง
ครับ โอ้โห
แล้วได้ข่าวไปอยู่ไปอยู่กาญใช่ไหม
ใช่ครับไปอยู่การแบบเข้าค่ายเลย
แดดร้อนๆหมด ครีมกันแดดไม่กี่ขวด
โอ้ยอย่าว่าแต่ครีมกันแดดเลยครับ
เอาไม่อยู่ใช่ไหม
ทั้งกินด้วย
กินเออ
ใช่ครับ
ใช้ชีวิตอยู่ที่การเลย
ใช่
นะฮะโอ้โหนะฮะเรียกว่าแบบถึกกันเลยดีกว่า
ครับ
นะครับเพื่อคุณผู้ชมเลยละครฟอร์มยักษ์ on air วันที่เท่าไหร่ครับ
on air วันที่หกมกราคมนี้ครับ
นี่
ปีหน้านะปีหน้าปีหน้าหกมกราคม
ปีใหม่เปิดมาสักราชใหม่ครับช่องสามเลยครับฟอร์มยักษ์เลยบางระจันนะฮะ
ครับ ครับ
เรื่องนี้คือเต็มที่เลยทั้งบู๊ทั้งรัก
ใช่บู๊รักมีครบรสเลยครับโรแมนติก
เรื่องของความรักชาติ
ดราม่าทุกอย่างเลยมี comedy ด้วยแอบแฝง
ครับ อืม
comedy ด้วย
เอางี้ง่ายๆพวกละครเราไม่เคยเห็นเนอะเราเคยดูดูในหนังอะต่างจากหนังเยอะไหมครับ
ครับ เอ่อเวอร์ชันนี้จะเป็นเล่าถึงกลุ่มชาวบ้านมากขึ้น จะเป็นชาวบ้านมากขึ้นจะไม่ไปเน้นฝั่งวีรชนแต่ก็ยังมีวีรชนเหมือนเดิม
อืม
หนังจะเป็นแบบว่าเน้นกลุ่มวีรชนอันนี้คือเราเน้นร่วมแรงร่วมใจกันทั้งหมู่บ้าน
ใช่ครับ ใช่แต่คราวนี้ผมจะเป็นแบบเล่าฝั่งชาวบ้านที่มาจากหลายๆหมู่บ้านแล้วก็มารวมตัวกันที่บ้านบางระจันครับ
นะครับ อืมแล้วก็มีเรื่องราวของความรักดราม่า
ใช่ครับมีความรักผสมด้วย
เพราะในหนังอาจจะเจาะในหนังอาจจะแบบว่าเจาะลึกเรื่องของอ่าเรื่องของการการ
การวางแผนสู้รบ
การวางแผนสู้รบใช่
ใช่ครับ
อันนี้ความรักมีแบบกุ๊กกิ๊ก
มีความรักด้วยมีกุ๊กกิ๊กด้วย
อืม
อ่าว่าจะพูดกับใครตอนแรกก็จะอ่าไม่ดูไม่บอก
เออ
อ่าไว้ไปดูเอง
นะฮะก็จะบอกว่าบางคนนี่ถ่ายหนึ่งปีที่สามเรื่องนี้ลงทุนยอมอ่ะ
หนึ่งปีหนึ่งเดือน
ครับ เพื่อแฟนๆช่องสามทุกคนเลย
ไม่รับ รับไม่ได้เลยปรบมือเลยครับ
ครับ
เพื่อละครฟอร์มยักษ์
ไม่กัดหรอก
เขากลัวหรืออายฮะ
ตีห้า
สวัสดีค่ะ
เขิน
กลัวคนหล่อนะครับ เดี๋ยวเราดูซิว่าเขาจะมีคน
แหมอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้กลัวได้เกลียดเลย ไป โอเคอ่ะกลุ่มที่สี่กลุ่มที่สี่อย่างนี้
กลุ่มสี่เข้ามาใกล้ๆนะครับเข้ามาใกล้ๆ
เปลี่ยนดีกว่าเรียงหน้ากระดานดีกว่าไหนๆคนก็ไม่เยอะแล้วเออยืนเรียงหน้ากระดาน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 
มาได้กระดานนะครับ
พี่อ่าคุณเบลด้วยคุณเบลคุณเบลเลยนะหันมาทางนี้สิครับหันมาทางนี้สิครับหันมาทางนู้นทำไมจะไม่ยังไงมา
ทุกคนดูเก่งเก่งเกรงแล้วแบบดูแบบว่าเขินเนอะอายอะไรเงี้ยเออ
ฮะ เขินฮะ อ๋อ
ฮะ เก่งปะ
เก่งเหรอ
หน้าน้องเขาจังเลยครับ
อะไรนะ
อ่ะงั้นขอเชิญตัวแทนเลยดีกว่านะครับ
อ่ะอย่างเงี้ยใครจะเลือกเป็นเลือกซองคำถามนะฮะอันนี้มีหมายเลขหนึ่งถึงสี่นะสำหรับกลุ่มนี้คุณเต้ยจะให้ซองหมายเลขไหนดีครับ
มาเลือกนะครับอันดับแรกเลยขอเชิญตัวแทนเลยครับ
ยังไงก็ได้ฮะ
นี่คุณเต้ยด้วยชื่อเต้ยด้วย
อ๋อ
เลือกเลยให้เลือกเลย
เป็นซองหมายเลขสองนะฮะ
หนึ่งสองคำถามจะมี
ครับ
ยี่สิบคำถามในนี้
มีเวลาสามนาที
หนึ่งชุดคำถามมียี่สิบคำถาม
หรืออ่า มีเวลาสามนาที
งั้นผมขอเรียนนะคุณเต้ยครับขึ้นมาเลยครับคุณเต้ยมาหาคุณเต้ยเลยครับนี่
ใช่ครับ
โอเคปะ
นี่คุณเต้ยดูปุ๊บหันไปให้
ฮะ อ่า
ห้ามพูดนะห้ามพูดแล้วก็ใบ้คำใช้ท่าทางไป
ห้ามพูดนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเวลามาต้องงี้เปลี่ยนวิธีแล้วมาถึงนะฮะต้องมาต้องมาดูคำถามอย่างนี้นี่เอามาดูแบบนี้เออ โอเคเอามาดูก่อนมาดูก่อนให้ทำได้โอเค
ส่วนข้างล่างช่วยกันถ่าย
อ่า
พอคุณเต้ยทายถูกปุ๊บลงไปอ่ะเพื่อนเพื่อนทายถูกปุ๊บคุณเต้ยก็วิ่งไปแปะมือคุณจูนคุณจูนขึ้นมา
ครับ ครับ อ่า
คุณเต้ยก็มาสอ่าเปลี่ยนใหม่ตรงนี้ครับ
โอ้ย
ครับ
เข้าแถวไปเรื่อย
ทายไม่ถูกสักทีแล้วครับ
ถ่ายไม่ถูก
ข้ามข้ามได้
ข้ามได้
ข้ามได้
อ่ะบอกนี้ก่อนใครใครถูกก็บอกว่า เอ เอส
เอ เอสไม่ถูกออก
อ่า
เอ เอส
ครับ
เอ เอส นะฮะแล้วให้วิ่งลงไปแปะมือเพื่อนมาคำถามต่อ
ไปเลย
อ่าคำถามต่อไป
ไป
คำไหนยาก เอ ไอ เอส เลย
อ่า
อ่าโอเคไหม
เอาเลยนะ
พร้อมนะสาม
มีเวลากี่นาทีครับ
สามนาที
สาม สามสิบวิ
สามนาที โอเคสามนาที
ทำนาทีเลย
สามนาทีเลยใคร
ครับ
ครับ
มากสุดชนะไป
ครับ เอาเลยไหมครับ
พร้อมไหมฮะ
ถ้าพร้อมแล้วกลุ่มกลุ่มอื่นอย่าช่วยนะอย่าช่วยนะ
อย่าช่วยนะอย่าช่วยนะ
เพราะมันคือคะแนนกลุ่มนะรูปรูปใหญ่ๆเนี้ย
เออ เออ
รูปใหญ่ๆนะรูปคุณเต้ยนะ
ทำไมฮะ เออ
ถ้าใครทายถูกก็ได้ไปไง
เออ
ถ้าเกิดเราเผลอพูดขึ้นมาเราอดได้นะเออ
เอออดได้นะเออ เอาละกลุ่มสี่พร้อม
เวลาพร้อมนะครับเวลาพร้อมนะครับถ้าเวลาพร้อมกลุ่มที่สี่ครับคำถามแรกครับไปเลยครับ
เอานะ
ขนม
ขนมอะไรครับ
ถูกต้องครับถูก
ขนมขนมอะไรขนมอะไร
โอเคหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนไปมือไปมือไปมือ
ไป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  เยอะ อะไรอะไร ยัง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  อะไร อะไรปวดหัวไม่ใช่ยัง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 
ครับ
ฮะ
เอ เอส ข้ามไปแล้วครับไปแล้วครับไปครับคนต่อไป
มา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 เวลาเรา
ไม่ถูกนี้ไม่ต้องคุยกันเลยนะ
พร้อมนะพร้อมนะ
เออไม่ถูกไม่ต้องคุยด้วยเอ
ถ้าไม่ถูกจริงไม่คุยนะ
อ อย่างงอนกันนะ
เวลาพร้อมคนพร้อมแล้วไปเลยครับ
ไปเลยครับ สามถูกต้องครับมีคำว่าสามครับ
สามอะไรครับสามอะไร ช่องสาม ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับไป
เร็ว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 พี่แปะมือแปะมือแปะมือเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเวลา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 
ลิงถูกต้องครับ
นี่ถูกต้องครับ โอ้โห เฮ้ยคำถามนี้ชุดนี้ง่ายมาก
เออชุดนี้ง่ายชุดนี้ง่าย
จะหลอกกันหรือเปล่าท้ายๆอาจจะยากก็ได้
อ๋อตีมือตีมือเลยพูดเมื่อกี้อยู่ไหน
ห้ามพูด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 
ห้ามพูดพูดพูด
อะไรครับพี่อธิบายแล้ว
เอ้ย
ยัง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 
ยังไม่ถูกยังไม่ถูก ฮะ หวีผมถูกต้องครับโอเค
ถูกต้องครับ เร็ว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 
มา ไหว้มีคำว่าไหว้ครับ
วายวายวาย อะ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 ไร
ไหว้วัด
วายอะไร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  วายอะไรครับ
ไหว้พระ
วายอะไรเร็ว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 
ไหว้ครูถูกต้องครับ
วายนะ
ทีมอื่นช่วยด้วยอ่ะ นี่เพื่อนๆช่วยนี่คุณเชอรี่มาคุณเชอรี่มาอันนี้เหมาะสุดเลยนี่นี่
เร็ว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  โอ้
ฮะ ลำไทยถูกต้องครับโอ้ย อันนี้ก็ถูกต้อง
ลำไทยพูดอย่างนี้เหรอ
มา
อ่าอะไรครับ
โอ้โห
โอ้
ถูกต้องครับ
ย
เฮ้ยผมไม่ธรรมดาสักคน
ไอ้กลุ่มนี้เร็วมากเร็วมาก
มา
เอ่อเอ่อ
งามพูดนะ
เอ่ออะไรครับอะไรครับ อะไรครับ
เออ
เออ เออ
เออ
เออเออเออ
เฮ้ยถูกต้องครับ
เฮ้ยเหมือนคนเหมือนคนใบ้คำในข่าวเลยอะเก่งมากเลยอะ
เฮ้ยทำไม
โอ้โห เราไม่เราไม่รู้รู้รู้
แฟนคลับถูกต้องครับโอ้โห ยังไม่ข้ามเลยกลุ่มนี้สุดยอด
อะไรครับอะไรครับอ่า
หน้าขาหมูถูกต้องครับ
เฮ้ย
โอ้
กลุ่มนี้ไปกินแล้ว สองอยู่สาม
เหรอ
อ่าอะไรครับ หูเลยครับ
เป็นกิริยาที่ออกมาเป็นคำนี้
ควันออกหู ถูกต้องครับ ยังโอเคต่อเลยครับ
ยังงงอยู่คนใบ้ยังงงอยู่เลย
นี่เลยคุณเอสมาด้วยคุณเอสต้องเล่นด้วยนะอันนี้ มา
โอ้โห
ถูกต้องครับโอ้โห ไม่มีครับห้าวินาทีสี่สาม สองหนึ่ง หมดเวลา
เดี๋ยวกลุ่มนี้นี่ถือว่าเก่งหรือว่าจับได้ซองที่ง่ายครับเนี่ย
ถือว่าเก่งนะเพราะว่าไม่ไม่มีข้ามเลยครับ
เก่งนะ เออ โอ้ใครมากใครมากใครมากโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ เก็บข้างคุณเต้ยเลยดูเลยเต็มพร้อม
เอ้ เอ้ย พอไหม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 เวลาพอไหม ไปสิ ไปไปไปแล้วเหรอเดี๋ยว ไปไปแล้วเหรอรู้แล้วเหรอ เปลี่ยนคำเออ ท่านไหนอับได้อ่างเหรอ
พร้อมแล้วนับหนึ่ง
สอง
สาม
ไป มีคำว่าบอลครับ
ยัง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  อะไรบอลอะไรบอลอะไรบอล ฟุตบอลถูกต้อง
เออ
ต่อไปต่อไปเร็ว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  ยัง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 
ถูกต้องครับ
หน้าถูกต้อง ยิงปืนถูกต้องครับโอ้ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
พี่เอผลักเขาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มาต่อเลย เอ็ดเอ็ดฮะหุ่นยนต์ถูกต้องครับโอ้โห
โอ้โห
ทหารไม่ใช่ครับตะเบะไม่ใช่ครับ ทหารไม่ใช่ครับ
เฮ้ยอะไรครับ ลูกเสือ
เอสโอ้โหเสียดายเสียดายเสียดายข้อนี้
โอ้ เกือบถูก
ลูกกระเดือกไม่ใช่ครับ คอถูกมีคำว่าคอครับ คอพ่อคอคน ลำคอ เอสโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดียวมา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  ได้จริงๆอ่ะผีมีคำว่าผีครับ ผีพนันถูกต้องเอ้ย
มามามา
มีคำว่าหน้าครับ มีคำว่าเลือดครับ
เลือด หน้าเลือดหน้าเลือดหน้าเลือดเออถูกต้องหน้าเลือดได้
เร็ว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 โอ้โห
วิ่ง
วิ่งมีคำว่าวิ่งครับ
วิ่ง
วิ่งเต้นถูกต้องครับ
สามสิบวิสุดท้ายครับ
มีคำว่าปาก
ปาก ปาก ปากปากอะไรครับ
ปากพองยังไม่ใช่ครับ เอเอสข้ามมาแล้วเออมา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 
เอ แล้ว เอมาพี่เอแล้วพี่เอ
ฮะ
แปด
กระเทยถูกต้องครับโอ้โห
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
หมดเวลา
หนึ่งหมดเวลา
โหคำว่าอะไรฮะเมื่อกี้
ไอรอนแมนครับ ไอรอนแมน
ไอรอนแมน ป้าไม่ขอรางวัลแล้ว โอเค ป้าเหมือนจะไปสอบอ่ะ เขาลองเขาลอง
ถ้าพร้อมใช่ไหม พร้อมไหมพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อม เฮ้ย เอาไปดูให้ดู พร้อมใช่ไหมพร้อมนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ป้า
พร้อมนะ พร้อมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวใจวายอย่าไป
ถ้าพร้อมเริ่มครับ
คำแรกครับ หมวกกันน็อกไม่ใช่ครับบ้ามีคำว่าบ้าครับ บ้าบ้า คนบ้าถูกต้องครับเออเล่นเหมือนด้วย กระต่ายมีคำว่ากระต่ายกระต่ายขาเดียวเฮ้ย ถือว่าเร็วถือว่าเร็ว เฮ้ยเก่งนะ จังมาดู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 โอ้ยตีปิงปอง ไผ่โลก
โอ้กลุ่มนี้ตอนแรกบอกไม่อยากเล่น
เฮ้ย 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 เฮ้ยพูดไปแล้วพูดคำแรกห้ามพูดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนข้าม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 โอเค ตามหาถูกต้องครับโอ้โห ช่างเราใจ
โอ้
ดูเออ
ยัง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 ไม่ใช่นาฬิกาเวลาใช่ครับ
ระเบิดเวลา
โอ้ใช่ใช่ใช่
เอามันเหมือนนะมันเหมือน น้ำตา น้ำตาใช่หรือเปล่า มาจากประสบการณ์จริง เออเด็กมือ โอ้ทุ่มทุ่มเททุ่มเท ป้า ป้านี่ทุ่มเทมากมีคำว่าใจ ใจนักเลง ขี่จักรยาน เต้ยเหมือนเลยอ่ะให้เปลี่ยนนะ เออ ไอ้ที่สิบวิ มีคำว่าควาย ควายไถนาถูกต้องว่ะ เออ ไปแล้วโอ้ย เออเออ เอออะไร ซิกแพคซิกแพคซิกแพคป้าคุ้มเลยวันนี้
สิบห้าคะแนนเยอะมากเลยครับ
โอ้
อ่าสิบห้าคะแนน ได้แก่ทีมที่
ได้แก
ที่
รางวัลให้กับทีมที่
ที่ ที่
ที่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งครับ
ขอเชิญทั้งหมดมารับรางวัล
ขอเชิญทั้งหมดเลยครับ
ทีมหนึ่งแล้วทั้งทีมเลยครับผมอ่ารับของรางวัลจากคุณเต้ยเลยนะครับ
เขามีตุ๊กตาป้าสุก็ต้องเอานะ มีตุ๊กตาป้าสุก็ต้องเอานะ
แจ้ง แจ้ง
พี่ว่ามีตุ๊กตาแล้ว
เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วก็ถ่ายรูปหมู่ทีเดียวแล้วกันนะโอเค
อ๋ออ่ะ โอ้ย เอส เอส ครับอ๋อมีเป็นตุ๊กตานะครับมีกระเป๋า
ตุ๊กตาแล้วก็เป็นซีดีพร้อมกระเป๋าจาก ดี ซี ไอ ช่องสามนะครับผม
ครับ โอเค
คุณป้าอย่าเพิ่งลงไปครับเดี๋ยวทุกคนนะครับกลุ่มหนึ่งครับทุกคนอย่าเพิ่งลงไปครับ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันกลุ่มหนึ่งก่อนนะครับ
ครับ
ป้าวันนี้ป้าขนอะไรกลับบ้านที่แท้เนี่ย
<laughs> ป้านี่เหมือนแบบ
เหมือนนักล่ารางวัลเลย
เออเหมือนมาเออมาซื้อของอ่ะ
โอ้โห ลูกถามออกไปสำเพ็งมา
เออ
ขอเชิญกลุ่มหนึ่งทั้งหมดครับเรียนเชิญครับ
อ่ะคุณหนึ่งเชิญครับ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  อ๋อมีหนึ่งท่านนะฮะ
แต่ใครยังไม่ได้รางวัลก็เลิกงานก็ไปติดต่อคุณป้าต้องจุกนะขอแบ่งไปบ้างก็ได้ อ่าโอเคครับ
คนใหม่
พอดีถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิป
ใกล้ๆครับชิดกันหน่อยโอเค
ขอขอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่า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 
ที่ถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายคลิปวะเนี่ย โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กลุ่มอื่นยังมีลุ้นครับยังมีลุ้น